และค่าปอมาตรฐาน รวมถึงการถ่วงยางให้ได้ยิ้มหวานที่ balance ที่สุด แจ้งมาจาก TikTok ดอทล้อฮับลิงก์เราก็แถมไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ทำการใส่ล้อเข้าที่ตัวรถมิติตอนล้อหมุนก็จะหล่อประมาณนี้เลยครับ ต่อมาก็ทำการเช็ดยางให้เรียบแปดพร้อมกับการขันป้อนให้แน่น เติบทางเราก็ขอติดสติ๊กเกอร์ไว้สักนิดนึงครับ เจอกันที่ไหนอย่าลืมทักทายกันนะ Wake vf ศูนย์หนึ่งสาม สี V Black โอบรัดด้วยยางมิชลิน Primacy สี่ได้ทั้งความหล่อได้ทั้งสมรรถนะสำหรับ Toyota Cross คันนี้ ช่วงล่างยังเป็น standard อยู่ แต่ถ้าจัดโช้คสเต็ปอัพเกลสเต็ปโหลดลงสักหนึ่งนิ้วนะ มันน่าจะหล่อเท่จระเข้ฟาดหางเอาเรื่องเลยนะ แต่เอาจริงๆ แค่เปลี่ยนล้อก็หล่อแล้วครับ วันไหนเบื่อ feeling โช้คเดิมแล้วก็ค่อยเข้ามาหาเราครับ ลูกค้าแจ้งว่าตามมาจาก TikTok ก็รับของแถมไปเลยครับ ขับรถกลับบ้านดีๆนะครับ ไว้วันหน้าอย่าลืมเข้ามาเติมนะ ร้านเรามีบริการล้อท่อโหลดเบรกฟิล์มกรองแสงเคลือบแก้วเซรามิกรวมถึง remap ฮอนด้าและยังคงเหมือนเช่นเคย ดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดเงิน และสำหรับเพื่อนๆที่จะเข้ามาใช้บริการ แคปจอคลิปนี้ไว้และแจ้งทางร้าน รับส่วนลดและของแถมไปเลยขอบ